Let's go, let's go, let's go. Hey yo, let's go. ไปให้สุด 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 ไปให้สุด
ไปให้สุดปริ้นไม่สะดุด ไปให้สุดปริ้นไม่สะดุด
Hey yo, let's go. วิ่งวิ่งเลือดไหลยิ่งกว่าทอร์นาโดไปให้สุด ไปให้สุด ภาพไม่สะดุด
ไปสุดไปให้สุดสแกนไปให้สุด
Hey yo, let's go. นั่งทนใจแบบไม่มีหลุด ไปให้สุด ไปให้สุด ใช้ไม่สะดุด
ไปสุดไปสุดติดไม่มีหลุด
Hey yo, let's go. สีสันลวดลายมันต้องไปให้สุดชิคไปให้สุดลิกไปให้สุด
ชิคชิค cool cool ชิคได้ทุกจุด
Hey yo, let's go, let's go, let's go. Hey yo, let's go. ไปให้สุด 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 ไปให้สุด
ไปให้สุดปริ้นไม่สะดุด ไปให้สุดปริ้นไม่สะดุด
Hey yo, let's go. วิ่งวิ่งเลือดไหลยิ่งกว่าทอร์นาโดไปให้สุด ไปให้สุด ภาพไม่สะดุด
ไปสุดไปให้สุดสแกนไปให้สุด
Hey yo, let's go.
ไปสุดติดไม่มีหลุด
Hey yo, let's go. สีสันลวดลายมันต้องไปให้สุดชิคไปให้สุดลิฟไปให้สุด
ชิคชิค cool cool ชิคได้ทุกจุด create ไปให้สุด
Hey yo, let's go. This is my style ไม่ love you
ไปสุดไปสุดดีไซน์ได้ไม่หยุด
เชิญน้องๆแนะนำตัวได้เลยครับ
เอโย
PROXIE สวัสดีครับพวกเรา PROXIE ครับ ส่งเสียงดังๆกับ PROXIE ส่งเสียงมาอย่าหยุดจ้า วู้ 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 พี่ปุ๋ยฮะเราขึ้นเวทีกันเถอะฮะพี่ปุ๋ย เชิญฮะพี่ปุ๋ย เชิญฮะเชิญฮะ สวัสดีหนุ่มๆ PROXIE ฮะสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีฮะ โอ้โหเสียงกรี๊ดถล่มทลายห้างแตกต้องยอมเลยห้างแตกจริงๆนะฮะนี่หกหนุ่ม หกหนุ่ม ทักทายหัวหน้าวงหน่อยเร็ว ทักทายหัวหน้า PROXIE หน่อย นะฮะเชิญนั่งดีกว่าฮะทุกท่านครับเชิญฮะ วันนี้มี6หนุ่ม PROXIE แล้วก็มีพี่กุ๋ยอยู่ด้วยนะครับเอาล่ะเป็นไงบ้างทุกคนตื่นเต้นไหม วันนี้ก็คือแฟนๆมากันอย่างล้นหลามห้างแตกพี่กุ๋ย
ห้างแตกค่ะ
ห้างแตกต้องยอมนะจริงๆนะฮะสำหรับ PROXIE สำหรับ T-Pop ไทยเราไม่ธรรมดาจริงๆตื่นเต้นไหมฮะ
ตื่นเต้นครับผมเมื่อคืนผมนอนไม่ค่อยหลับเลยครับ
หรอ
ใช่ครับ
ตื่นเต้นใช่ไหมครับ
หัวใจรู้สึก อะไรนะครับ
ตื่นเต้นเหรอครับ
ใช่ครับนอนไม่ค่อยหลับหัวใจมันกระสับกระส่ายครับ
ใช่ครับ
แล้วยังไงฮะวันนี้มากันเป็นแฟนเยอะมากจริงๆ
จริงๆพวกเราก็ คาดไม่ถึงเหมือนกันนะครับว่าวันนี้ เรา USER ที่น่ารักของพวกเราจะมาให้กำลังใจพวกเรากันล้นหลามขนาดนี้นะครับเมื่อกี้ตอนที่พวกเราออกมาเราก็มองไปรอบๆมี USER ที่น่ารักของพวกเราอยู่ทุกชั้นเลยก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับที่มาให้กำลังใจพวกเรานะครับ ทุกคนเห็นมากๆเลยนะครับขอบคุณนะครับ
ต้องยอมนะ PROXIE เนี่ยเขาพรีเซนเตอร์แน่นนะพี่ปุ๋ยต้องยอมเขาจริงๆนะฮะรู้สึกยังไงบ้างที่มาเป็นพรีเซนเตอร์กับ Brother
ก็รู้สึกยินดีแล้วก็เป็นเกียรติมากๆเลยครับ จริงๆ Proxie ก็ พวกเราก็เพิ่งเดบิวต์มาแบบยังเป็นน้องใหม่อยู่นะยังเป็นน้องใหม่แล้วก็ได้ร่วมงานกับแบรนด์ที่มีประวัติมายาวนานอย่าง Brother นะครับแล้วก็ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ที่ให้โอกาส Proxie มากๆเลยครับผม
นะฮะมาในครั้งนี้มาในคอนเซ็ปต์ไปให้สุด way ถูกต้องไหมฮะ
ใช่ครับ
ไปให้สุด way ในสไตล์ของ PROXIE เป็นยังไงฮะ
อันนี้คือทีละคนหรือว่าเป็นกลุ่มเลยครับ
ได้หมดจะพูดพร้อมกันก็ได้ฮะ
เอาพร้อมกันเลยนะครับ
ได้ลองดูไหมล่ะ
ต้องบอกเลยว่าพวกเรา PROXIE เนี่ยแบบว่าเป็นพวกเรา6คนไปกันสุด way มากจริงๆครับผมเพราะพวกเรามีเป้าหมายเดียวกันมาตั้งแต่แรกแล้วก็ถึงมารวมกันเป็น PROXIE ได้ในวันนี้เพราะพวกเรามี passion เดียวกัน แล้วก็สู้มาด้วยกันจนแบบเต็มที่ไปสุดทางสุด way จริงๆครับผม ใช่ครับตาลุกเป็นไฟแบบว่า
ไปให้สุด way
ไปสุด way เลยครับ
ไปให้สุด way แล้วชวนแฟนๆไปให้สุด way กับเราไหม
ไปด้วยกันไหมครับ
ไปไหมครับไปไหมครับ
ไปครับไปด้วยนะ ไปนะ แต่ละคนก็จะดูแลในแต่ละ part ของผลิตภัณฑ์ใช่ไหมครับพี่กุ๋ยครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
พี่กุ๋ยครับมีวิธีการเลือกยังไงบ้างฮะ
อ๋อก่อนอื่นเลยเนี่ยอย่างที่บอกไปเมื่อกี้กับทางพี่นุ้ยตั้งแต่ต้นนะคะว่าเรามีการทำการบ้านมาค่อนข้างเยอะนะคะ
ฮะ
เราดู character ของน้องๆทั้งหมด6คนนะคะอย่างตัวคนแรกเลยเนี่ย น้องกรณ์นะคะน้องกรณ์ส่งเสียงให้น้องกรณ์หน่อย
คุณหมอ
ค่ะ คุณหมอ
คุณหมอ
ค่ะ ที่ทาง Brother เรามองไว้ก็คือเราให้น้องกรณ์เป็นพรีเซนเตอร์ ใน part ที่เป็นปรินเตอร์
อ๋อ
นะคะเพราะว่าก็น่าจะเหมาะเพราะว่ากำลังศึกษาอยู่นะคะแล้วก็จะได้ปริ้นหรือว่าเอาไว้อ่าน assignment นะคะ
ฮะ
คนต่อมานี้เนี่ยจะเป็นน้องกันค่ะ
กันฮะ
ส่งเสียงให้น้องกันหน่อย น้องกันเนี่ยอย่างที่ user ทราบกันนะคะน้องเป็น leader
ฮะ
ค่ะมีความกระฉับกระเฉงว่องไวนะคะรวดเร็วเราก็เลย
ฮะฮะ
เลือกให้เป็นสแกนเนอร์
สแกนเนอร์
เพราะสแกนเนอร์ของ Brother เราสแกนเร็ว นะคะ คนต่อมาเนี่ยค่ะน้องอองลี
อองลี
น้องอองลีเนี่ยน้องเป็นคนที่เราดู character น้องเป็นคนที่มีไอเดียสร้างสรรค์
ฮะ
นะคะน้องชอบ เหมือนประดิษฐ์ DIY นะคะเราก็เลยเลือกสินค้าที่เป็น P-Touch Cube นะคะที่มันจะคล้ายๆเป็นฉลากนะคะแล้วก็คล้ายๆสติกเกอร์นะคะเอาไว้ติดทำงาน
อ๋อ
DIY อันนี้เราก็เลยเลือกให้น้องอองลีช่วยเป็นตัวแทนให้กับ
ฮะ
Brother สินค้านี้นะคะส่วนคนต่อมาก็นั่งข้างๆพี่อุ๋ยเลยนะคะน้องวิกเตอร์เนี่ยอย่างที่ถ้า
วิกเตอร์
user เห็นนะคะน้องก็จะมี character ที่ชัดเจนมากๆในเรื่องของแฟชั่นนะคะในเรื่องของการแต่งตัวนะคะ เราก็เลยเลือกให้น้องเป็นตัวแทนของทางฝั่งจักรเย็บผ้าแล้วก็ตัว Scan and Cut ที่เป็นเครื่องติดตัดสติกเกอร์
อ๋อ
แปะบนเสื้อนะคะก็จะเป็นดีไซน์ที่ตอบโจทย์ตรงกับ character ของน้องวิกเตอร์มากๆนะคะ
ฮะฮะ
คนต่อไปก็คือขวาสุดเลยค่ะ
เหลือคิม โชกุนครับ
น้องโชกุนค่ะ น้องโชกุนเนี่ย ด้วย look ของน้องเนี่ยเราเห็นว่าน้องเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็น street brand แต่งตัวเป็นแนว
ฮะ
street นะคะเราก็เลยเลือกให้น้องเนี่ยเป็นตัวแทนของเครื่องปริ้นผ้าของเรานะคะที่เราเรียกว่า GTX นะคะเป็นเครื่องสกรีนเสื้อนะคะตรงนี้ก็ให้น้องมอบให้น้องเป็นตัวแทนของฝั่ง GTX บ้านเรานะคะ
ฮะ
คนสุดท้ายค่ะคนสุดท้าย
คิมฮะ
น้องคิม น้องคิมเนี่ยด้วย character ของน้องนะคะน้องค่อนข้างที่จะสนุกสนาน entertain นะคะชอบร้องเพลงชอบเต้นเราก็เลยให้น้องเนี่ยเป็นตัวแทนของทางฝั่ง
ฮะ
BMB ก็คือเครื่องเสียงของ Brother ของเราค่ะ
รับผิดชอบกันไป
ค่ะ รับผิดชอบ
คนละตัว
ค่ะ
รับผิดชอบกันไปแต่ละผลิตภัณฑ์สินค้านะฮะ
สินค้าใช่ค่ะใช่ค่ะ
ในโฆษณามีสีสันประจำตัวของแต่ละคนด้วยให้น้องๆทุกคนค่อยๆเล่าดีไหมว่าของใครสีอะไรแล้วก็สื่อสารอะไรบ้างดีไหมฮะเริ่มจากใครก่อนดี
เริ่มจากคนหนึ่งทางขวาสุดของผมดีกว่า
โชกุนฮะ
ต้นเหรอครับของโชกุนนะครับจะเป็นสีเขียวสีประจำตัวอยู่แล้วครับผมแล้วก็เป็นเครื่องขอบคุณครับผมส่วนเครื่องที่คุณได้คือเป็นเครื่อง GTX ครับผมเป็นเครื่องพิมพ์ภาพแบบดิจิตอลครับผมซึ่งบอกเลยว่าเหมาะสำหรับคนที่อยากสร้างแบรนด์เสื้อผ้าแบบแบรนด์เสื้อยืดอย่างนี้สามารถออกแบบแล้วพิมพ์ลายออกมาได้เลยครับผม
อ่า
ใช่ลวดลายสวยงามมากครับผม
ฮะฮะฮะ
ใช่ครับผม คนต่อไปได้เลย
คุณหมอฮะ
ครับผมก็ของกรก็จะเป็นสีชมพูครับซึ่งเป็นสีประจำตัวใน Proxie ของกรอยู่แล้วครับแล้วก็ เครื่องที่ได้รับก็เป็นปรินเตอร์นะครับก็เป็นเครื่องที่แบบใช้ได้ในทุกๆวัยจริงๆอย่างกรเป็นนักศึกษาใช่ไหมครับก็สามารถใช้ทำเอกสารปริ้นการบ้านอะไรอย่างนี้ได้ครับแล้วก็สำหรับวัยทำงานก็ยังใช้ได้ครับเชื่อว่า ควรจะมีไว้ทุกบ้านจริงๆครับ
ไม่รู้ว่าพูดแล้วแบบรู้สึกว่าเป็นการอวยผู้บริหารหรือเปล่านะฮะแต่ว่าบ้านดีเจนุ้ยก็ใช้ปริ้นของ Brother อยู่นะฮะ มีงานครั้งหน้าเมื่อไหร่ฮะ ทำไมผู้บริหารเงียบเลย <laughs> เชื่อว่าใครๆก็ใช้นุ้ยว่านะเพราะว่าเป็นอะไรที่ ต้องใช้และอยู่คู่กับเมืองไทยมานานด้วยนะฮะอ่ะคิมฮะ
ครับ หากพวกเรานั้นชอบ Brother จึงตบมือพลัน ครับขอบคุณครับก็สำหรับของคิมเป็นสีเหลืองใช่ไหมครับผมแล้วก็แน่นอนว่าสำหรับสาย entertain แบบพวกเรา PROXIE นะครับก็ต้องเครื่องนี้เลยครับผมกับชุดเครื่องเสียง BMB ครับผมเพราะว่าพวกเราเนี่ยใช้ได้ทั้งซ้อมร้องและซ้อมเต้นก็คือครบจบในเครื่องเดียวเลยครับผม
ฮะ กันครับ
ครับผมก็อย่างของกันจะเป็นสีประจำตัวของกันจะเป็นสีส้มครับผมซึ่ง ของกันเนี่ยที่กันได้รับนะครับก็จะเป็นตัวเครื่องสแกนเนอร์ครับผมซึ่งมันมีความสอดคล้องกับสีส้มตรงที่ว่ามันจะมีความกระฉับกระเฉงคล่องแคล่วว่องไวแล้วก็ที่สำคัญคือพกพาสะดวกแล้วก็ใช้งานง่ายครับ
อองลี
ครับ ครับผมก็ ของนี่เป็น ของนี่เป็นสีฟ้า
อองลี
ครับ ครับก็ของเป็นสีฟ้าครับผมแล้วก็เครื่องที่เราได้ก็คือเครื่องพิมพ์ฉลาก P-Touch Cube ครับผมก็เครื่องนี้ก็เหมาะสำหรับคนที่ชอบทำ DIY scrapbook นะครับผมแล้วก็เป็นตัวพิมพ์แบบทำเป็นพวกริบบิ้นหรือว่าสติกเกอร์ได้ครับผมแล้วก็ใช้งานง่ายๆผ่านแอปพลิเคชันได้เหมือนกันครับผม
ครับ วิกเตอร์เหรอฮะ
ครับผม ครับ
ครับผมก็เป็นสีม่วงครับเป็นสี
ฮะ
แล้วก็ ชิ้นที่ผมได้ก็คือเครื่องจักรเย็บผ้าครับแล้วก็สแกนเนอร์ครับผมก็เอาไว้ ดีไซน์แฟชั่นเนี่ยครับผมก็เอาไว้ die cut เสื้อผ้าแล้วก็สติกเกอร์ออกมา ประดับ เสื้อผ้าได้ครับ
ก็ต่างคนต่างดูแต่ละผลิตภัณฑ์อย่างที่พี่กุ๋ยบอกไปนะฮะก็แฟนๆไปติดตามมาได้เลยนะฮะโดยเฉพาะทั้ง 6 คนก็คือติดตามทั้ง 6 ผลิตภัณฑ์ได้เลย
ได้เลยค่ะ
อยู่แล้วนะฮะในโฆษณาเห็นว่ามีท่าด้วยก็คือท่าตัว P และ B ใช่ไหมใช่ไหมฮะปกติ PROXIE ก็จะมีท่าตัว P อยู่ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผมตัว P จะเป็นท่าประจำวงของเรา
แต่ครั้งนี้เป็น P และ B มันเป็นยังไงเล่าให้ฟังหน่อยทำให้ดูได้ไหมฮะ
เดี๋ยวเราจะมีการเติมนิ้วเข้าไปเป็นมือซ้ายครับผม2 นิ้วเป็นอย่างนี้นะครับจะเป็นตัว B ครับผมอย่างนี้ครับเป็น B ใหญ่ครับ B brother ครับผม ทุกคนสามารถทำกันได้นะครับ Let's go Let's go ใช่
ทำนี่อุ้ยใจน้องคนนี้เขาทำตามด้วยน่ารักมาก
ไหนครับ
เขาแคะเล็บหรือทำตามเราอยู่
อันนั้นถูกต้องครับถูกต้องครับถูกต้องถูกต้อง
น้องละฮะน้อง ใช่ไหมดูสิหมอดูสิว่าเขาทำถูกไหม
ใช่ใช่ครับผมใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ในทำโชว์หน่อยได้ไหมฮะทำโชว์ให้หนุ่มๆเขาเช็คหน่อยว่าถูกไหม อ่ะทำเป็นตัวอย่างก่อน อาจารย์ก็ได้ฮะทำตัวอย่างหน่อย แบบนี้นะ Proxie X Brother นะฮะ Brother X Proxie นะฮะในทำซิทำเช็คเลยเช็คเลยมีใครทำถูกทำผิดทำผิดเดี๋ยวจะให้ลงไปจับมือทำเลย แต่นุ้ยจะเป็นคนลงไปทำเอง นะฮะ ทำไมรีบปฏิเสธล่ะจ๊ะ ทำไมปฏิเสธเร็วอ่ะ นะฮะอันนี้ก็เป็นท่าด้วยนะฮะก็ไปทำกันได้นะทำลงโซเชียลแท็ก Proxie ได้แท็ก Brother ได้เหมือนกันใช่ไหมครับพี่กุ๋ยครับนะฮะเอางี้ดีกว่าถ้าให้เลือกมีโจทย์คำถามมาให้นะฮะถ้าให้เลือกสินค้าหนึ่งอย่างให้ user เราจะเลือกสินค้าอะไรให้และเพราะอะไร ฮะ
มันต้องบอกก่อนเลยว่า Brother มีสินค้าแบบมากมายแบบให้เลือกมากๆครับ แล้วก็เชื่อว่าทุกสินค้าสามารถเหมาะกับไลฟ์สไตล์หรือว่าการทำงานของแต่ละคนได้ใน user ของพวกเรานะครับ เชื่อว่าทุก Product เนี่ยสามารถแบบเข้าได้กับ user ตั้งแต่มีตั้งแต่เล็กๆ ตั้งแต่แบบ T Touch Cube ใช่ไหมครับเครื่องพิมพ์ฉลากไปยันแบบเครื่องพิมพ์ผ้า GTX เลย
ใช่
อ่า
แต่ถ้าให้เลือกอย่างหนึ่งจริงๆนี่เป็นอะไรครับพี่กัน
ถ้าให้เลือกอย่างหนึ่ง
อย่างหนึ่งอย่างหนึ่ง
ถ้ามีอย่างหนึ่งการคิดอันเขาเรียกว่าคำตอบแรกที่ขึ้นมาในใจของกันเลยแล้วกันนะครับ น่าจะเป็นเครื่องเสียง B&B ครับ
อ่า
เพราะว่าทุกๆงานที่พวกเราไปออกงานต่างๆใช่ไหมครับเหล่า USER ของพวกเราก็จะใช้เสียงในการให้กำลังใจพวกเราแล้วก็ร้องเพลงไปกับพวกเราค่อนข้างเยอะ
อ๋อร้องตามร้องตาม
เราก็เลยเป็นห่วงเส้นเสียงของเหล่า USER ของพวกเราด้วย เราก็เลยคิดว่าถ้าได้เครื่องเสียงดีๆ มีไมค์ดีๆ USER ของเราจะได้เจ็บคอน้อยลง แล้วก็เสียงจะได้ส่งมาถึงพวกเราได้ชัดมากขึ้นด้วยฮะ
ต่อไปนี้ก็คือ user ต้องพกเครื่องเสียง
B&B
ติดตามตัวเองไปด้วยนะจ๊ะ นะฮะเพราะว่าพวกเราแคร์ถึงเส้นเสียงของ
User
user ทุกคน <laughs> ต่อไปนี้ก็คือกล้องตัวหนึ่งเครื่องเสียงอีกตัวหนึ่งเก๋นะพี่กุ๋ยฮะเห็นด้วยไหม <laughs> ดีไหมฮะพี่จัดไปพี่กุ๋ยบอกว่าจัดไปจัดไปฮะเอาอย่างนี้ดีกว่าเชื่อว่าทุกคนน่าจะได้ดูโฆษณาของน้องๆกันไปบ้างแล้วนะฮะ อยากรู้ว่าตอนถ่ายทำสนุกสนานขนาดไหนมีเรื่องอะไรเมาบ้างเล่าให้ฟังหน่อย
ตอนถ่ายทำนี่จริงๆระหว่างถ่ายทำแต่ละฉากของแต่ละคนเนี่ยจะมีการเต้นด้วยแล้วก็มีสีประจำตัวด้วยครับผมใช่เป็นสีของ Proxie อยู่แล้วอย่างฉากคุณก็จะเป็นสีเขียวของแต่ละคนจะเป็นสีของตัวเองเลยครับพี่หนุ่ยครับผมแล้วก็ต้องบอกเลยว่าจะมีการแบบ freestyle dance ในการเต้นของแต่ละคน ใช่ก็จะแบบว่าสนุกแบบในแต่ละแบบของตัวเองไป
เหมือนพวกเราก็ได้รับเลือก product มาให้แบบเหมาะกับ character ของแต่ละคนจริงๆอะไรครับแล้วก็บวกกับสีด้วยก็เลยมีความแบบใส่ character ของพวกเราในแต่ละซีนของพวกเราไปสุดๆเลยอะครับแล้วของกรก็จะแบบเต้นสุดๆเลยกับปรินเตอร์อะไรอย่างเงี้ยครับสามารถไปชมกันได้ครับใช่
ใครฟรีสไตล์แล้วแบบเพื่อนๆคิดว่าแบบว่าโดดเด่นที่สุดขอให้เลือกหนึ่งคน
ต้องวิกเตอร์
โอ้โหน้องผมครับ
หรอ หรอ
ส่งน้องเล็กของผมไป
คุณ อันนั้นมันในโฆษณาไงแต่ถ้าสมมุติว่าเราอยากจะเห็นตรงนี้อย่างเงี้ยใช่ไหมครับพี่กุ๋ย เราจะทำยังไงวิกเตอร์ มันจะสามารถไหม
ต้องมี beat หรือเปล่าพี่กัน
เดี๋ยวพี่ถือไมค์ให้ก็ได้น้อง
beatbox ได้
พี่ขอ beat ขอ beat
เดี๋ยวเราทำเพลงนะเราทำเพลงนะ เย้ไอ้ จ้า brother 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 เอ้ย brother เอ้ย brother เอ้ย brother
จบอันนี้ตะกี้เครื่องค้างนะครับ
อะไรนะอะไรนะทำไมนะ อะไรนะ หลายคนบอกว่าน่ารักมากใช่ไหมฮะอยากเห็นพี่กุ๋ย พี่กุ๋ย พี่กุ๋ยลองดู
พี่นุ้ยอย่าโยน
พี่กุ๋ยน่ารัก
กับน้องๆได้ไหม
มันจะมีผลต่อนุ้ยในงานหน้าไหมฮะถ้าพี่กุ๋ยเต้นวันนี้มีใช่ไหมฮะโอเคถ้าอย่างนั้นก็คือพี่กุ๋ยนั่งเฉยๆดีกว่านะฮะโอเค อีกคนได้ไหมขออีกคนได้ไหม
พี่นุ้ย
คุณร้องไปด้วยเต้นไปด้วยได้ไหมอ่ะ6 คนเลยอ่ะ
6 คนเลยรวมพี่นุ้ยได้ไหมครับ ด้วยได้ไหมครับ
member ลับเหรอ
member
ลับเหรอ
ฟรีสไตล์
แต่ถ้านุ้ยด้วยถ้าคนเยอะพี่กุ๋ยพอไหมล่ะ พี่กุ๋ยเอาหน่อย
ได้ค่ะ
โอเคพี่กุ๋ยด้วย นี่ มา
ก็คือเราทำดนตรีเองเหมือนเดิมใช่ไหมฮะ
อะไรนะจ๊ะ
เราทำ sound เองเหมือนเดิมใช่ไหม
ทำเองเลย
ทำเองนะ
ทำเองเล่นเองเต้นเอง
เอา 5 6 7 8
ใช่ Brother brother
Let's go
brother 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 brother
แต่ว่า พอดีแล้วกำลังพอดี
กำลังพอดีพอดีเลย
6 คนไม่เป็นไรหรอกเป็นห่วงพี่กุ๋ยคนเดียว ขอเสียงปรบมือให้กับทุกท่านที่อยู่ที่นี่ด้วยฮะ เอาล่ะทุกคนวันนี้ก็คือรู้สึกว่ามีความสุขมากๆแต่ว่า ไม่หมดเพียงเท่านี้เพราะว่าทั้ง6คนมีความพิเศษมาให้กับแฟนๆด้วยถูกต้องไหม
ใช่ครับ
ถูกต้องไหมฮะบอกอะไรกับแฟนๆสักนิดนึงได้ไหมฮะฝากอะไรกับแฟนๆหน่อย
ครับก็ ขอบคุณทุกคนนะครับที่มาในวันนี้มากๆครับผมก็ เราจะไปกันให้สุดเวกันครับ
ไปให้สุดเลยไปให้สุดเลย
นะฮะแล้วสุดท้ายแล้วขอให้ผู้บริหารของเราพี่ปุ๋ยครับฝากอะไร ถึงทุกคนที่อยู่ที่นี่ด้วยฮะพี่ปุ๋ย
ค่ะก็ อยากจะฝากน้องๆ USER นะคะเป็นพลังของกลุ่มคนรุ่นใหม่นะคะที่จะช่วยพัฒนาให้พวกเราเนี่ยก้าวต่อไปข้างหน้าในอนาคตได้อย่างดีนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย Brother เราพร้อมที่จะเป็นกำลังใจนะคะแล้วก็พร้อมจะสนับสนุนทุกความฝันนะคะให้ทุกคนเนี่ยเป็นจริงขึ้นมาขอให้ทุกคนตั้งใจแล้วไปให้สุดเวค่ะ
ตั้งใจแล้วไปให้สุด เว้นะขอเสียงปรบมือให้กับน้องๆ Proxie นะฮะและพี่กุ๋ยด้วยนะครับขอเสียงปรบมือฮะ ลำดับต่อไปเราจะ โอเคไหมฮะโอเคไหมครับ โอเคไหมฮะอ๋อมีสื่อมวลชนด้วยนะฮะ เอาล่ะยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะฮะทุกท่านยังอยู่บนเวทีนะครับลำดับต่อไปนะฮะขออนุญาตเรียนเชิญผู้บริหารอีกหนึ่ง โอเคไหมฮะพับขึ้นไหวหน่อยครับ Brother เย้ อีกหนึ่งภาพไหม PB ชวนผู้บริหารทำนะฮะหนุ่มๆ PROXIE ชวนผู้บริหารทำหน่อย โอเคไหมฮะ แหม่ Brother X Proxie ทันทีนะฮะมีท่าด้วย นี่ เรียบร้อยไหมฮะพี่ๆเหลือภาพขึ้นใหม่ไหมฮะเรียบร้อยไหม เรียบร้อยนะขอเสียงปรบมือให้กับทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับขอบคุณผู้บริหารทั้งสองท่านนะครับเดี๋ยวเชิญผู้บริหารของเราพักผ่อนก่อนนะครับส่วนหนุ่มๆคอยเพราะว่าเป็นช่วงเวลาที่ หนุ่มๆ PROXIE มีของมาให้จ้า ได้ข่าวว่าพวกคุณไปทำ scrapbook กันมาถูกไหม
ใช่ครับใช่ครับ
ถูกไหมฮะ
ทำเองกับมือหมดเลยครับทั้งสองอันเลยครับ
ทำเองกับมือนะมีกี่รางวัล
ใช่ครับ มีสองรางวัล
สองรางวัล
มี 2รางวัลนะตอนทำเป็นยังไงบ้าง
ครับ
ต้องบอกว่าตอนทำเนี่ยเราใช้ อุปกรณ์ของ Brother ครับผม มีเครื่อง P-Touch Cube แล้วก็ Scan and Cut แล้วก็ Printer ครับผม ต้องบอกเราจะมีสติกเกอร์แบบว่าหน้าตาน่ารักมากมายเพราะเรานั่งตั้งใจทำกันมากครับพี่หนุ่ยแบบว่าทุกคน
แล้วก็
อยากให้ทุกคนได้นะครับ
ใช่แล้วก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเห็นข้างนอกอย่างนี้ครับข้างในมีครับผม
ใช่ข้างในก็มีรายละเอียดเล็กน้อย
ใช่ ไม่เล็กนะพี่ว่า
เยอะแยะเลย
เราใส่มาเยอะอยู่นะครับ
หาพูดแล้วไม่เห็นภาพเราไปดูภาพตอนพวกคุณทำกันดีกว่าไหมดี
เฮ้ย
ได้เลยครับ
ไหม
ได้
มีภาพมาให้ดูด้วย นะฮะทุกคนวิธีการแจกยังไงดีเพราะว่ามี2ชิ้นเท่านั้นนะฮะ เรามีโพสต์อิทที่ให้แฟนๆของคุณได้เขียนไว้เนาะนะฮะแล้วก็มาติดบอร์ดไว้เดี๋ยวให้พวกคุณเลือกดีกว่าผู้โชคดี2คนนะฮะโอเคไหม
ได้ครับ
โอเคนะฮะขอหน่อยฮะขอบอร์ดหน่อยครับขอบอร์ดหน่อยฮะ
น่าจะมีสัก100 รางวัลเนาะจะได้ให้ทุกคนเลยครับ
ผมว่า100อาจจะยังไม่พอนะฮะ
อาจจะไม่พอ มาสองอันเนาะพี่
อันนี้เราเลือกได้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่โชกุนใครจะเลือกดีปรึกษากันเองอะ
โอ้
ขอ2รางวัลขอ2คน ขอ2คนฮะขอให้ได้ขอให้โดนฮะแต่เรียนแจ้งก่อนว่าได้รับรางวัลผู้ที่ได้รับรางวัลฮะ จะได้รับหลังจบงานนะครับที่จุดลงทะเบียนบริเวณด้านข้างเวทีนะครับฝั่งด้านนี้ได้เลยนะฮะ ด้านซ้ายมือของนุ้ยนะครับ นะฮะปรึกษากันอย่างจริงจังมากเลยนะฮะตรงนี้ เรียกได้ว่าประชุมเครียดเลยนะฮะสำหรับ Proxie ยังไม่เคยมีการประชุมไหนที่เครียดเท่าการประชุมนี้มาก่อน กันครับมีวิธีการเลือกยังไงบ้าง
ผม random ครับผม
random นะโอเค
เดี๋ยวผมทำอย่างนี้ครับ
คุณหมอเราเลือกยังไงฮะ
เหมือนโชกุนจะได้แล้วครับหนึ่งอัน
โชกุนได้แล้ว
หนึ่งก็ทำทีโชกุนบอกว่าหัววันนี้ครับ
คุณได้แล้วครับ
โอเคโอเคให้พี่ เอาคนแรกก่อนนะ ใครเขียนสีเหลืองไว้ ใครเขียนสีเหลืองไว้ สีเหลืองไหมเนี่ย
สีเหลืองครับ
ใช่
เหลืองครับ
ผมได้แล้วครับผม
ได้ไหมฮะได้ไหมฮะใครเขียนสีชมพูไว้ สำหรับผู้โชคดีท่านแรกฮะหรือขออนุญาตอ่านนะฮะเป็นตัวแทนอ่านนะครับ เปรียบ Proxie เป็นเหมือนจักรเย็บผ้า because การได้มาชอบโอ้โหสายตาก็ไม่ค่อยดีแล้วเขาก็เขียนเล็ก
ช่วยไหมครับ
ช่วยพี่หน่อยได้ไหมฮะเขาเขียนเล็ก
นะครับเขาบอกว่าการได้มาชอบ Proxie ทำให้ได้พบเจอคนใหม่ๆได้มีประสบการณ์ดีๆร่วมกันและทำให้ได้เริ่มชอบและติดตามผลงานของ T-POP อีกหลายๆวงว่าจริงๆแล้ว T-POP เห่งมากๆ Proxie เป็นจุดเริ่มต้นในการเย็บผ้าผืนนี้ผ้าผืนนี้คือประสบการณ์ใหม่ในการเป็น user
ยินดีด้วยฮะกับคุณใครที่เป็นเจ้าของ Post-it อันนี้ยกมือขึ้นครับ ดีใจด้วย คุณเอ่ยชื่อคุณได้ไหม คุณฟิล์ม เอ่ยชื่อได้นะบอกเบอร์โทรศัพท์ได้ไหมจ๊ะ
ไม่ดีกว่า
ไม่ได้เดี๋ยวจะไอ้นี่เกินไปเนาะโอเคคุณฟิล์มเดี๋ยวตอนจบงานนะจ๊ะมารับของรางวัลได้ที่ด้านข้างนะฮะโอเคนะฮะและต้องจ่ายภาษี 48,500 บาท <laughs> อ้าวคุณของไม่ได้ให้ฟรีๆมันต้องมีภาษีด้วย
พี่นุ้ยอย่าแกล้งเขาเลยครับอย่าแกล้ง
รับฟรีฮะรับฟรีนะฮะโอเคอีกหนึ่งท่านฮะช่วยนี้หน่อยได้ไหม
เปรียบวง Proxie เป็นผลิตภัณฑ์เครื่องพิมพ์ Multi Function Inkjet ที่มีฟังก์ชันคุณสมบัติมากมายทำได้ครบในเครื่องเดียวเหมือนกับสมาชิกวง Proxie ที่มีความสามารถหลายด้านดังเช่นที่ว่า Proxie Print การใหญ่ต้อง Brother แต่สำหรับ User ต้อง Proxie เท่านั้น
ใครเป็นเจ้าของ Post-it อันนี้ยกมือขึ้น
ท่านไหนครับ
อ๋ออยู่ตรงนี้ โอ้นี่ชอบมากเลยปริ้นการใหญ่
ประโยคสุดท้าย
ใช่ไหมฮะของคุณพี่ไหม ใช่ไหมอันนี้แต่งก่อนสดๆเลยไหม ใช่ไหมฮะเป็นอะไรกับสุนทรภู่ไหมฮะ ไม่ได้เป็นนะเขาไม่ตอบโต้เพราะเขาถ่ายวิดีโออยู่ อุ้ยไปแซวเขาเดี๋ยวเขาลงแล้วโพสต์ด่าใน Facebook ทำไง อ่ะโอเคดีใจด้วยเดี๋ยวพี่ฮะตอนจบงานมารับได้เลยนะฮะไม่เอาดีกว่าของพี่ให้เป็นตอนห้างปิดดีกว่า ได้ไหมพี่ได้ไหมอยู่รอห้างปิดได้ไหมจ๊ะ
ได้ครับผม
ลืมอีกแล้วว่าถ่ายวิดีโอไว้ เดี๋ยวโพสต์บนเฟซบุ๊กด่าดีเจนุ้ย บอกเขาอย่าด่านุ้ยบอกเขาให้หน่อยได้ไหมฮะ
คิดว่า user ของเราน่ารักไม่ด่าพี่นุ้ยอยู่แล้วครับ
ไม่ด่าด้วยนะ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะฮะ นะฮะ อะไรอ่ะ <laughs> โอเคเอาล่ะอย่างที่บอกไปว่าวันนี้ Proxie ไม่ได้มามือเปล่าแน่นอนนะฮะเพราะว่าให้ถ่ายรูปกันก่อนนะฮะ แน่นอนเลยว่า Brother คือแบรนด์ไอทีระดับโลกนะฮะที่มีผลิตภัณฑ์สินค้ามากมายจริงๆนะฮะโดยวันนี้ Brother ได้ถ่ายทอด ผลิตภัณฑ์แต่ละชนิดผ่าน หนุ่มๆทั้ง 6 คนในนาม Proxie นะฮะซึ่งก็ บอกเลยว่าเป็น T-Pop แนวหน้าของประเทศไทยจริงๆงานแน่นงานเยอะ ไปทุกงานต้องเจอ Proxie โอเค ข้างบนได้ไหม ข้างบนโอเคไหมจ๊ะ โอเคนะ ขอบคุณ Proxie ครับให้ Proxie ไปเตรียมตัวกับความพิเศษที่เตรียมมาสำหรับแฟนๆ Brother ด้วยนะฮะขอบคุณครับขอเสียงปรบมือฮะ ไปเตรียมตัวกันก่อน